นี่เหรอคะอ๋อมาจากไหนคะเนี่ย
จิ๊กซี่ค่ะ อ๋อมาจากเยอรมันค่ะ
อ๋อมาจากเยอรมัน
ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
17ค่ะ
17เหรอคะอ๋อแล้วคุณพ่อคุณแม่อนุญาตหรือยังที่มาที่นี่
ค่ะ กิ๊กอนุญาตแล้ว
อ๋อกิ๊กอนุญาตแล้ว แล้วแต่งตัวอย่างนี้อ่ะเอ๊ะทางเรานี่อายุไม่ถึง18แต่กลัวจะถูกจับหรอกนะคะหาว่าหลอกลวงนะคะ
อีก30ร้อยค่ะ
อ๋อครับเหรอคะ เพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้แล้วกันถือว่าเขาได้รางวัลนะคะรางวัลผู้เด่นที่สุดในงาน
แล้วก็คิดเอาเอง
ขอเชิญอาจารย์วิรัตค่ะอาจารย์วิรัต มามอบถ้วยรางวัลให้กับผู้ได้รับผู้ชนะหน่อยนะคะ ค่ะ
ซี่ค่ะ
เอาพวงมาลัยด้วย
เนี่ยลงใครลงมานี่
เอาเชิญค่ะอาจารย์ช่วยมอบรางวัลถ้วยรางวัลนะคะ
สวัสดีค่ะ
เป็นเกียรติประวัติของเด็กน้อยค่ะเด็กน้อย เด็กน้อยคิตตี้ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ค่ะขอบคุณมากค่ะ ต่อจากนี้ไปขอเชิญ
มาจ้ามาก่อนแจ้ มาจ้ามาก่อนแจ้
ขอเชิญท่านที่เกิดเดือนมกรา